สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนออย ธนาแจงเองหลังถูกจับตาความสัมพันธ์เธอรวรีย์ลั่นชีวิตจริงไม่ใช่นิทานหลังจากที่ถูกจับตาถึงความสัมพันธ์ของนักแสดงชื่อดังออย ธนาสุทธิกมลกับเธอรวรีย์ที่ถูกตั้งข้อสงสัยว่ายังรักกันดีและยังเป็นครอบครัวกันอยู่หรือไม่ซึ่งล่าสุดฝ่ายชายได้ออกมาโพสต์ข้อความลง IG ชี้แจงเรื่องดังกล่าวว่าผมลงเองเลยจะได้ไม่ต้องมีคำถามในใจครับชีวิตผมก็คนปกติเลยครับมีทุกข์มีสุขมีอุปสรรคเหมือนทุกคนชีวิตคู่ก็เช่นกันครับชีวิตคนจริงๆมันไม่ใช่นิทานที่จะมีแต่ความสุขคนอยู่ใกล้กันมีเรื่องให้ปรับกันมีเรื่องที่ไม่เข้าใจกันคุยกันไม่รู้เรื่องบ้างความคิดเห็นอาจไม่ตรงกันบ้างก็แก้ไขกันไปตอนนี้เราถอยออกมามองปัญหาครับเวลาคงจะบอกเราเองว่าเราควรทำอะไรและอาจจะเป็นผมเองที่เว่นเวอร์พร่ำเพรื่อทำให้ตีความกันไปผมว่าทุกคนก็เป็นแหละเมื่อเราเสียใจเมื่อหัวใจเราสั่นไหวสมองที่เคยสั่งการถูกต้องมันมักจะไม่ปกติเมื่อเราล้มมุมมองของเราจึงไม่เหมือนเดิมและเมื่อสติกลับมาเราก็คงจะดีขึ้นเองแหละเอาจริงๆมันก็เรื่องปกติของมนุษย์แหละครับขอบคุณที่เป็นห่วงครับขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ